เดินได้ไหม
โอ้มันจะกล้าไปยืนอยู่นี่ ไปมาได้ดอก ไปยืนที่กรรมการครับ มาให้เจ้ามาตายเอาสองคนไปดีก่อนนี่เอาโม่ไปดี
ยอม ถ้าให้ว่าเนี่ย
โอ้ยปากกาเลยจะว่าปากกาไปก่อน อยู่นี่เลยโย่
กูนึกจะเลยกัน ตกใจไปเดียวเห็นแล้ว
เอาย่อย่อโม่
ยองยอง
ไปเลยไปเลยเดินไป ท้ายหยุดก่อน จะหลุด เลี้ยวอยู่สิ ไปได้
ก็บอกแล้วว่าไอ้นี่อะไรนะยางมันหลวม ขนาดดิฉันยังไม่ไหวเลยค่ะคุณ
ค่อยๆไป
วู้ ว้า <laughs> ได้ไหม
ได้เถอะ
เกาะมือเปล่า
ไม่ต้อง เรามีราวให้เกาะ
อ้าว บังเอิญไม่ใช่ลาวอะค่ะ อ๋อนี่คือเศษกระจกเนี่ย สวยดีอยู่เนาะ โหสะท้อนแสง ไหวไหม มา
ไปได้เดินได้เดินได้
เอามือข้างหนึ่งมาให้เขาก็ได้มาเออ
ไม่เป็นไรเดินได้ ไปไปคนเดียวเลย
เอาสรุปแล้วพอเขาสุดก็คือสุดแล้วก็ไปลงทางนู้นเนี่ยอ้วน
ใช่ลงอีกตึกนึง อย่าอยู่แผ่นเดียวกัน
เอา
เห็นที่ถุงด้วย
ไหนอ่ะอ๋อนี่ไง เกือบมาไม่รอดพี่ถุงอ่ะ อ๋อเมื่อกี้คือสกายวอล์กหรือ มองขึ้นมายังก็ไม่ใช่ จริงๆเรามาผิดเวลาจริงๆด้วยเนาะ มันร้อนเกินไป
ใช่ จะรอเย็นก็ไม่ไหวนะ
ฝั่งนู้นเขาเรียกท่าขี้เหล็กใช่ไหม
ไม่รู้
ค่อยๆสไลด์กัน โอเคอยู่เอไม่มีปัญหา เออรู้ละ ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ไม่สั่น โหแต่ร้อนมากเลยเนี่ย ไหวไหมจ๊ะคนสวย กระจกมันลื่นอ่ะ เอ๋มองไปพี่ฝุ่นแม่งโคตรโสโครกเลย เอ้ยพี่ถุงอ่ะ <laughs> เอารอดแล้ว เจโย ในที่สุดคุณก็พิชิตใจตัวเองได้แล้วจ้ะ <laughs> ไม่เอาอีกแล้วนะอีอ้วนใช่ไหม
ร้อน
ฮะ
ร้อน
เออปะ